หนึ่งร้อยสิบแปด ปีชาตกาล เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ อาจ อาสภมหาเถระ อดีตอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุจุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร อดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช และอดีตทุติยสภานายกมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ อาจ อาสภมหาเถระ นามเดิมว่าคำตาดวงมาลา เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก แรมสี่ค่ำเดือน สิบสอง ณ บ้านต้น ตำบลบ้านต้น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันคืออำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น บิดาคือนายพิมพ์ มารดาคือนางแจ้ น้องสาว น้องชายคือนางบี้ นางเอื้อ นายเพิ่มดวงมาลา ชาวบ้านต้น อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ณ วัดศรีจันทร์ ตำบลบ้านต้น อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีพระอาจารย์หน่อ เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์เป็นพระอุปัชฌาย์ ชีวิตกับการศึกษา สามเณรคำตาดวงมาลา เรียนอักษรธรรมและอักษรไทยน้อยกับพระอาจารย์หนู น้องชายพระอาจารย์หน่อ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เข้าอบรมวิชาครูและย้ายไปอยู่วัดกลางเมืองเก่า ปฏิบัติรับใช้พระครูพิสารอรัญญเขต เจ้าอาวาสและเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในขณะนั้น สามเณรคำตาดวงมาลา เมื่อเข้ารับการอบรมวิชาครูที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยาการ สอบไล่ได้คะแนนอันดับที่สี่ แม้มีผู้ประสงค์จะให้ลาสิกขา แต่สามเณรคำตามีศรัทธาขออยู่ในเพศบรรพชิต ต่อมาได้รับการบรรจุเป็นครูประชาบาลประจำตำบลเมืองเก่า ในตำแหน่งครูน้อยได้รับเงินเดือน หก บาท จากขอนแก่นมุ่งสู่เมืองกรุง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สามเณรคำตาดวงมาลา ลาออกจากครูประชาบาล ลาญาติโยมชาวขอนแก่นมุ่งสู่เมืองกรุง พร้อมด้วยเจ้าอธิการลี พระสังและสามเณรสาร เดินเท้าเก้าวันถึงจังหวัดนครราชสีมา พักแรมหนึ่งคืน แล้วขึ้นรถไฟมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร สามเณรคำตาดวงมาลา พำนักที่วัดพระยายัง โดยประสงค์จะอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร แต่ไม่มีห้องว่าง จึงย้ายไปพักณวัดชนะสงคราม อยู่กับพระอาจารย์ทองคำแพทย์กิจ เรียนหนังสือที่สำนักวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร จากนั้นสามเณรคำตาดวงมาลาได้ย้ายจากวัดชนะสงครามมาอยู่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ถวายตัวเป็นศิษย์สมเด็จพระวรรณรัตน์ดิษฐ์อุทยมหาเถระเจ้าอาวาส อยู่ปฏิบัติรับใช้พระธรรมไตรโลกาจารย์เฮงเขมจารีมหาเถระ จากนามว่าคำตาสู่นามว่าอาจ สามเณรคำตาอาจหารเพียบพร้อมทั้งกายวาจาใจปริยัติแกล้วกล้าปฏิบัติเคร่งครัด พระธรรมไตรโลกาจารย์เฮงเขมจารีมหาเถระ จึงเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ว่าอาจ สามเณรอาจดวงมาลาเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ณ พระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ โดยมีพระธรรมไตรโลกาจารย์เฮงเขมจารีมหาเถระเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระญาณสมโพธิสวัสดิ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระศรีสมโพธิช้อยเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าอาสโพแปลว่าผู้องอาจ พระมหาอาจผู้องอาจแห่งสังฆมณฑล ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พระอาจอาสโพสอบได้ปริญญาธรรมสามประโยคได้เป็นพระมหาอาจ และด้วยความมุ่งมั่นต่อการศึกษาท้ายที่สุดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง พระมหาอาจสอบได้ปริญญาธรรมแปดประโยคเมื่ออายุ ยี่สิบหก ปี บริหารกิจการคณะสงฆ์ จากวัดมหาธาตุสู่อยุธยา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ พระมหาอาจอาสโพปริญญาธรรมแปดประโยคอายุ ยี่สิบแปด พรรษาแปด ได้รับมอบหมายจากพระพิมลธรรมเฮงเขมจารีมหาเถระ เจ้าคณะมณฑลอยุธยา ให้ย้ายไปอยู่ที่วัดสุวรรณดารารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตามคำขอของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น พระมหาอาจพร้อมด้วยภิกษุอีกสี่รูป มุ่งมั่นทำงานเพื่อพระศาสนาเป็นที่ยอมรับและศรัทธาของพระสงฆ์ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระมหาอาจอาสโพได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระศรีสุธรรมมุนีในขณะที่มีอายุ สามสิบสอง พรรษา สิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พระศรีสุธรรมมุนีอาจอาสภเถระ เป็นเจ้าอาวาสวัดสุวรรณดาราราม ได้พัฒนาการศึกษาคณะสงฆ์เป็นผู้อำนวยการศาสนศึกษาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดตั้งการศึกษาบาลีเป็นกรรมการศึกษาประชาบาลกรรมการแปลพระไตรปิฎก กรรมการตรวจสำนวนพระอภิธรรมและกรรมการแห่งสภาการศึกษาของคณะสงฆ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด พระศรีสุธรรมมุนีอาจอาสภเถระ เป็นเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างความเจริญแก่ชาวอยุธยาอย่างมหาศาล ในขณะนั้น พระท่านปรีดีพนมยงค์ถึงกับกล่าวชมว่า ใต้เท้ามีพรสวรรค์จะต้องไปดูงานในต่างประเทศให้ได้ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด พระศรีสุธรรมมุนีอาจอาสภเถระ เป็นสังฆมนตรีช่วยว่าการองค์การศึกษา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระเทพเวที และเป็นแม่กองธรรมสนามหลวง ได้วางรากฐานการศึกษาของคณะสงฆ์ไทยเพื่อสร้างพระให้เป็นคน พระมหาอาจอาสโภ ได้ไปอยู่อยุธยาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ รวม สิบเจ็ด ปี ได้ปฏิบัติหน้าที่หนักเพื่องานพระศาสนา ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ตามลำดับ จนกระทั่งได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระธรรมไตรโลกาจารย์ ในขณะที่มีอายุเพียง สี่สิบสี่ พรรษา ยี่สิบสาม พระธรรมไตรโลกาจารย์ อาจอาสภมหาเถระ ได้ย้ายจากวัดสุวรรณดาราราม มาเป็นอธิบดีสงฆ์หรือเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ หลวงพ่อกล่าวอำลาชาวกรุงเก่าตอนหนึ่งว่า เมื่อมาที่นี้ในพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ การมาคราวนั้นมาแบบตัวเปล่า มีเพียงหัวใจและสังขารที่ห่อหุ้มด้วยผ้าสามผืน เมื่อถึงคราวที่ต้องไป จะขอไปแบบตัวเปล่า ขอเพียงผ้าสามผืน ในการปกครองคณะสงฆ์ในขณะนั้น ได้มีพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้แบ่งงานบริหารคณะสงฆ์ส่วนกลางเป็นสี่องค์การ คือองค์การปกครอง องค์การศึกษา องค์การเผยแผ่ และองค์การสาธารณูปการ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ พระธรรมไตรโลกาจารย์ อาจอาสภมหาเถระ ได้รับพระบัญชาแต่งตั้งเป็นสังฆมนตรีว่าการองค์การปกครอง พระธรรมไตรโลกาจารย์ อาจอาสภมหาเถระ ขณะเป็นสามเณรคำตา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เป็นครูโรงเรียนประชาบาลวัดกลางเมืองเก่า มีความเป็นครูมาตั้งแต่เด็ก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้ไปพัฒนาการศึกษานักธรรมบาลีในอยุธยา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาเป็นอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ร่วมบริหารมหาธาตุวิทยาลัย ร่วมดำเนินงานเปิดการศึกษาของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตั้งโรงเรียนบาลีมัธยม ม หนึ่ง ถึง ม แปด ตั้งโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตั้งอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบสาม พระพิมลธรรม อาจอาสภมหาเถระ ได้นิมนต์พระอาจารย์โชติกะธรรมาจริยะ ภิกษุชาวพม่ามาสอนพระอภิธรรมที่วัดระฆังโคสิตาราม และที่วัดมหาธาตุ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก่อตั้งอภิธรรมโชติกาวิทยาลัยขึ้นที่วัดมหาธาตุ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อภิธรรมโชติกาวิทยาลัย ได้เป็นหน่วยงานของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในวโรกาสเฉลิมฉลอง สองพันห้าร้อย ปีแห่งพระพุทธศาสนา พระพิมลธรรม อาจอาสภมหาเถระ ให้คำปรึกษาแก่ จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีว่า ประเทศไทย ควรมีศูนย์รวมของชาวพุทธทั่วโลก จึงได้สร้างพุทธมณฑลขึ้น เป็นพุทธสถานสำคัญยิ่งในปัจจุบัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย พระพิมลธรรม ได้ไปดูกิจการพระศาสนาที่ประเทศสหภาพเมียนมา และที่ประเทศศรีลังกา เห็นวิธีการสอนพระพุทธศาสนาแก่เยาวชนในวันอาทิตย์ในประเทศนั้นๆ จึงปรารภกับคณะผู้บริหารและพระนิสิตของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยว่า ประเทศไทยควรมีโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เพื่อสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็ก อันจะเป็นกำลังสำคัญต่อไปในอนาคต ในด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระพิมลธรรมอาจอาสภมหาเถระ ได้เทศสอนประชาชนโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ตั้งแต่สมัยเป็นพระมหาอาจ เช่น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เทศสอนประชาชนในเขตจังหวัดชัยนาท พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เทศสอนประชาชนในจังหวัดสระบุรี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นคณาจารย์โทในทางเทศนา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สมัยเป็นพระศรีสุธรรมมุนี เป็นคณาจารย์เอกในทางเทศนา หลวงพ่อถือว่าให้ข้อแนะนำข้อคิดและคติธรรมสำคัญที่สุด ในด้านการส่งเสริมวิปัสสนากรรมฐาน พระพิมลธรรมได้ดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยส่งพระมหาโชดกญาณสิทธิ หรือพระธรรมธีรราชมหามุนี ไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานที่ประเทศพม่าหนึ่งปี และกลับมาพร้อมด้วยพระวิปัสสนาจารย์ชาวพม่าสองรูป คือหลวงพ่อพัฒทันตะอาสภะเถระ และหลวงพ่ออินทวังสะธรรมาจริยะ ปัจจุบันมีสำนักวิปัสสนากรรมฐานมากกว่า สี่ร้อย แห่งในประเทศไทย พระพิมลธรรมอาจอาสภมหาเถระ สนใจวิปัสสนาธุระตั้งแต่เยาว์วัย ใช้หลักวิปัสสนาสร้างคนให้รู้จักผิดชอบชั่วดี วัดมหาธาตุถือเป็นศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทั้งของชาวไทยและชาวต่างประเทศ หลวงพ่อได้จาริกสัญจรไปทั้งในประเทศและต่างประเทศ วางรากฐานวิปัสสนากรรมฐาน สร้างสิ่งอันเป็นประโยชน์ยิ่งโดยตั้งสำนักวิปัสสนาในเรือนจำสามแห่ง คือเรือนจำเชียงราย นครปฐม และนนทบุรี พระพิมลธรรม ศึกษาค้นคว้าพระไตรปิฎกอย่างสม่ำเสมอ ในเวลา ห้านาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา สิบสามนาฬิกา และ สิบเก้านาฬิกา โดยจดบันทึกประจำวันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ในการทำงานของท่าน ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นต้นมา และได้เทศนา บรรยาย เขียนบทความ และหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาไว้เป็นจำนวนมาก ในด้านการสัมพันธ์กับประชาคมนานาชาติ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระพิมลธรรม นำพระมหาโชดก พระมหาบำเพ็ญ และสามเณรสวัย ไปเรียนที่ประเทศพม่า และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้เป็นผู้แทนคณะสงฆ์ไทยเดินทางไปประเทศพม่า เพื่อร่วมพิธีฉัตถสังคายนา โดยรัฐบาลพม่าได้ถวายตำแหน่งอัครมหาบัณฑิตแก่พระพิมลธรรมในปีเดียวกัน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พระพิมลธรรมได้ส่งพระมหานครหรือพระราชรัตนโมลีและพระมหามนัสไปเรียนที่มหาวิทยาลัยนวนาลันทา ภายใต้การดูแลของพระมหาเถระเจกัสสปะ ส่งพระมหาชูศักดิ์ไปเรียนที่ประเทศศรีลังกา โดยฝากไว้กับพระพีระชิรยานมหาเถระ ส่งพระมหาสุพรรณ พระมหาสาย และสามเณรพิทักษ์ไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง พระพิมลธรรม ได้เดินทางไปประชุม เอ็ม อาร์ เอ ซึ่งจัดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น และในอีกหลายประเทศ องค์กรนี้ตั้งขึ้นที่ประเทศอังกฤษ โดยดอกเตอร์แฟรงค์ บุชแมน มุ่งส่งเสริมสันติภาพและมิตรภาพ ยึดหลักสัจจะธรรมจาคะและเมตตา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พระพิมลธรรม อาจอาสภมหาเถระ ได้รับแต่งตั้งเป็นสังคีติการกสงฆ์ และเป็นสังฆปาโมกข์ฝ่ายพระอภิธรรมปิฎก ดูแลการตรวจชำระพระไตรปิฎกฉบับหลวง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ในวโรกาสที่เจริญพระชนมพรรษาครบ ห้ารอบนักษัตริย์ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พระพิมลธรรม อาจอาสภมหาเถระ ได้รับพระกรุณาโปรดสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระพุทธาจารย์ สมถวิปัสสนาญาณปรีชา อารัญญิกะมหาปรินายก ตรีปิฎกโกศล วิมลคัมภีรยานสุนทร บวรสังฆาราม คามวาสี อรัญญวาสี เป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์องค์ที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระพุฒาจารย์ อาจอาสภมหาเถระ อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ได้เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระพุฒาจารย์ อาจอาสภมหาเถระ ขณะอายุ แปดสิบห้า พรรษา หกสิบห้า ได้รับพระบัญชาแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก ปกครองดูแลพระสงฆ์ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด รวมทั้งภาคตะวันออกบางส่วน ความสัมพันธ์กับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระเทพเวที ได้ร่วมประชุมที่หอปริยัติเพื่อยกฐานะของมหาธาตุวิทยาลัย ต่อมา เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้ร่วมพิธีเปิดการศึกษามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พร้อมกับพระเถรานุเถระ ห้าสิบเจ็ด รูป ที่ตำหนักสมเด็จ และวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้ร่วมประชุมเปิดภาคเรียนการศึกษาที่พระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ขณะที่ดำรงสมณศักดิ์ที่พระพิมลธรรม ได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยร่วมกับรัฐบาลเป็นตึกสามชั้น โดยความร่วมมือจากพระเถรานุเถระ ด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ทำให้การสร้างอาคารสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เป็นสถานที่เรียนหนังสือของลูกหลานจนถึงปัจจุบัน ในด้านการตรวจชำระและจัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาเตปิตกัง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย พระพิมลธรรม อาจอาสภมหาเถระ ได้ริเริ่มดำเนินการตรวจชำระและจัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาเตปิตกัง ความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลทั้งสามพระองค์ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานทุนส่วนพระองค์สำหรับจัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับนี้ พระองค์ละ เจ็ดหมื่น บาท รวมเป็นเงิน สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด พระพิมลธรรมอาจอาสภมหาเถระ สมัยดำรงสมณศักดิ์ที่พระธรรมไตรโลกาจารย์ ได้เป็นสภานายกมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้กลับมาเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัย และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้รับพระบัญชาแต่งตั้งเป็นสภานายกมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่ง วันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พระพิมลธรรมอาจอาสภมหาเถระ ได้รับพระบัญชากลับเข้าสู่ตำแหน่งอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นครั้งที่สอง วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้มีลิขิตถึงปลัดกระทรวงศึกษาธิการ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบ มีลิขิตถึงอธิบดีกรมการศาสนาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีลิขิตถึงพระท่านนายกรัฐมนตรี ขอให้ลูกหลานชาวมหาจุฬาได้ใช้อาคารสังคิกะเสนาถราชวิทยาลัยเป็นสถานที่เรียนหนังสือ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เปิดดำเนินการศึกษาระดับปริญญาตรีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ผลิตบัณฑิต สามสิบสี่ รุ่น ถึงเวลาสมควรที่จะเปิดการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอก เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจอาสภมหาเถระ ในฐานะสภานายกมหาวิทยาลัย จึงประกาศตั้งบัณฑิตวิทยาลัย ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ด้วยบุญบารมี นายแพทย์รัศมีและคุณหญิงสมปองวรรณิศร เจ้าของโรงพยาบาลสยาม ผู้ถวายความอุปถัมภ์เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจอาสภมหาเถระด้วยปัจจัยสี่ ด้วยความเคารพบูชาสูงสุด ประสงค์ที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของพระเดชพระคุณ จึงได้ถวายความอุปถัมภ์แก่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยถวายที่ดินจำนวน แปดสิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน สามสิบเจ็ด ตารางวา ที่ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อสร้างสถานที่ทำการแห่งใหม่ของมหาวิทยาลัย คณะผู้บริหารได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โครงการก่อสร้างได้ดำเนินการตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน งานก่อสร้างก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว และปัจจุบันการจัดการเรียนการสอนที่สถาบันการศึกษาแห่งนี้ได้มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด คติธรรม อุดมการณ์แห่งชีวิต มรดกที่ฝากไว้ เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจอาสภมหาเถระ เป็นผู้มุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษา โดยมีคติธรรมในการดำเนินชีวิตว่า สอนลูกสอนหลาน พ่อมันประถมสี่ ลูกมันต้องมหก หรือมแปด หลานมันต้องปริญญาตรี เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ หรือหลวงพ่ออาจ ได้บันทึกไว้ตอนหนึ่งว่า ขอจงให้มีโอกาส ขอจงให้มีความสามารถ ในอันที่จะได้บำเพ็ญความดี เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขแห่งมวลศิษย์ ญาติมิตร ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะได้ลุถึงซึ่งอมตะมหานิพพานเทิน เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ มุ่งมั่นในการที่จะสร้างคนให้เป็นพระ สร้างพระให้เป็นคน สร้างคนให้เป็นใจพระ โดยถือทางธรรมเป็นบรรทัดฐาน นั่นคือ ฟื้นฟูวิปัสสนาธุระ สร้างพระเณรให้เป็นคนดี เป็นสามีเป็นบิดาที่ดีของโลก ส่งเสริมมหาวิทยาลัย ตั้งบาลีมัธยม ส่งเสริมพระที่อยู่เป็นพระให้เป็นปราชญ์ของศาสนาจริงๆ คุณภาพหาได้จากปริมาณ เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ อาจ อาสภมหาเถระ มีวัดปฏิบัติที่น่าเลื่อมใสศรัทธา เป็นพระมหาเถระที่มีแนวคิดก้าวหน้า และอาจหาญในการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง แม้การกระทำนั้นจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวท่านเอง แต่เพื่อประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและอนุชนรุ่นหลังแล้ว ท่านจะไม่ลังเลใจในการลงมือทำสิ่งนั้น ด้วยความเสียสละและเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายโดยไม่เกรงกลัวสิ่งใด ท่านชี้ให้เห็นความจริงในโลกว่ามีทั้งความดีความร้ายปะปนกันอยู่ แต่ในที่สุดแล้วผู้มีปัญญาย่อมอยู่เป็นสุขและเอาชนะความร้ายได้ด้วยความดี ดังชีวิตจริงของเจ้าประคุณสมเด็จ ที่ได้เผชิญกับเหตุการณ์เลวร้ายและผ่านพ้นมาได้ด้วยความดี ดังที่เจ้าประคุณสมเด็จได้ประพันธ์ไว้ว่า ความร้ายในโลกล้วนเหลือหลาย รุมรอบรบใจกายเกลื่อนแท้ สิ่งอื่นจักหักหายหาห่อนหรือมี เว้นแต่ความดีแก้กลับร้ายกลายดี